นะครับ วันนี้ วันที่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ สมาคมดาวเงินจัดกิจกรรมถวายเทียนพรรษาหนึ่งวันเก้าวัดนะครับ วันนี้วัดวันแรกวัดอะไรครับ ครับ เดี๋ยวเชิญเข้าวัดกันเลยครับ ครับเข้าได้ครับไม่ร้อน
ใครรู้ตัวเข้าไม่ได้ก็อย่าเพิ่งเข้า
ร้อนไงร้อน เอาแอมไม่ไปเหรอ สุดท้ายแล้วลูก
ครับ วันนี้เราจะมาถวายเทียนพรรษากันนะครับ วัดเขาลอยนะครับ เป็นวัดแรกที่ทางสมาคมดาวเงินและเพื่อนๆสายบุญ ซึ่งมาร่วมทำบุญ ถวายเทียนเก้าวัด ในหนึ่งวันทุกปีนะครับ
นะคะนายกว่าที่ร้อยตรีเรืองเกียรติ ศิริประพันธ์รัตน์ซึ่งเป็นประธาน นะคะในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย วัดนี้เป็นวัดแรกนะคะ ต่อให้หน่อย วันนี้หลายวัดเลยเสียให้
ต่อไปขอเชิญทุกท่าน กราบพระ รัตนตรัยพร้อมกันและอาราธนาศีลครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตา ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ สาธุ
ยกถวายเลยครับยกถวายเลย
สาธุ